เมื่อเร็วๆนี้ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม ร่วมกับคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบ เรื่องการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาล โดยคณะอนุกรรมาธิการศึกษาระบบการเสริมสร้างธรรมาภิบาล และตรวจสอบการทุจริตในรัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้จัดการอภิปรายเรื่อง คุณธรรมความซื่อตรงของเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองณ สำนักเลขาธิการวุฒิสภา อาคารรัฐสภา 2 เพื่อระดมความคิดจัดทำแผนพัฒนาความซื่อตรงแห่งชาติ ร่วมกันขับเคลื่อนงานสมัชชาคุณธรรมปี 2553 ภายใต้กรอบแนวคิด ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง ในประเด็นข้าราชการและนักการเมือง
ครับ วันนี้เรื่องที่เราพูดกันถึงเรื่องความ ซื่อสัตย์คุณธรรม ความซื่อสัตย์ของ เจ้าหน้าที่ของรัฐและนักการเมืองนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องของแผน การความซื่อสัตย์ของชาติ นะครับ ก็พูดกันว่าความคุณธรรมเป็นเรื่องหนึ่ง ความซื่อสัตย์อีกเรื่องหนึ่งนะครับสองอย่างนี้เป็นนามธรรม ผู้นำ ต้องเป็นตัวอย่างต้องเป็นผู้ปฏิบัติให้เห็น ผู้นำก็คือผู้นำทั้งทางการเมือง ผู้นำทั้งข้าราชการประจำ ต้องทำตัวอย่าง แห่งความซื่อสัตย์ให้เห็นถ้าเผื่อสามารถทำได้ดังนั้นเนี่ยนะครับสังคมเราก็จะดีขึ้นในทุกเรื่องครับ
สำหรับการจัดสัมมนาที่จัดในรอบแรกเนี่ยนะครับจำนวน2ครั้ง ครั้งที่1ที่จัดไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน เป็นการที่เราเชิญผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาร่วมกันสัมมนา และครั้งนี้เป็นหัวหน้าส่วนราชการในภาครัฐและรัฐวิสาหกิจนะครับ ทั้งสองครั้งนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีที่จะ เรียนเชิญผู้ที่ เราเชื่อมั่นว่ามีความซื่อตรงต่อหน้าที่และเป็นคนที่มีความซื่อตรงต่อบุคคลทั่วไป มาช่วยกันออกความคิดเห็นว่าเหตุที่เขาเป็นคนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่มีความซื่อตรงนั้นเกิดมาจากอะไร ผลจากครั้งนั้นเนี่ยนะฮะเราจะพยายามให้ทุกส่วนราชการรับไปทำโครงการนำร่องที่จะสร้างหน่วยงานที่มีความซื่อตรงขึ้นมานะครับ ผลของการที่จะทดลองทำจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือน คือตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือน มีนาคมปีหน้านะครับ และทั้งหมดก็จะเข้าไปสู่สมัชชาคุณธรรมในเดือนกรกฎาคมปี 54 ซึ่งศูนย์คุณธรรมจะจัดขึ้นต่อไปครับ